สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะโรคในหมูนะคะ มีมากมายหลายโรคเลยค่ะ แต่มีอยู่หนึ่งโรคนะคะ ที่หลายๆคนละหลวมไป นั่นก็คือโรคพิษสุนัขบ้าเทียมค่ะ โรคนี้นะคะเป็นโรคระบาดอีกโรคหนึ่งที่พบได้ในหมูทุกช่วงอายุเลย แต่ความรุนแรงของโรคนะคะ ก็จะเกิดกับลูกหมูซะส่วนใหญ่ค่ะ หากหมูตัวไหนนะคะ ติดเชื้อนี้แล้วนะคะ รอด ตัวนั้นนะคะก็จะเป็นตัวพาหะโรคได้ดีทีเดียวเลยค่ะ และก็สามารถแพร่กระจายเชื้อได้เป็นวงกว้างเลยนะคะ สาเหตุและอาการของโรคนี้นะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ซึ่งเชื้อโรคนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่ร่างกายของหมูโดยการสัมผัสนะคะ กับหมูที่ติดเชื้อค่ะ หรือโดยกินอาหารและน้ำนะคะ ที่มีเชื้อปะปนอยู่ และอีกอย่างนะคะก็คือสามารถติดเชื้อนะคะ โดยการผสมพันธุ์ได้อีกด้วยค่ะ อาการที่พบในหมูรุ่นที่ป่วยนะคะ มักจะแสดงอาการเช่น มีไข้นะคะ เบื่ออาหารอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะคะ หายใจลำบากตัวสั่น และก็มักจะควบคุมนะคะ ส่วนขาหลังไม่ค่อยได้นะคะ หากมีอาการรุนแรงนะคะ ก็จะชักตายในที่สุดค่ะ และหากเป็นหมูรุ่นที่ไม่มีอาการรุนแรงนะคะ และก็มีการฟื้นตัวจากโรคนี้ได้นะคะ ก็มักจะไม่ค่อยโตแคระแกร็นนะคะ และก็เป็นตัวพาหะโรคนี้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ และอาการที่พบในหมูที่โตแล้วนั้นนะคะ มักจะไม่ค่อยรุนแรงค่ะ อาการที่พบนะคะก็คือจะมีอาการอาเจียน ท้องเสียหรือว่าท้องผูกนั่นเองค่ะ และหากเป็นหมูนะคะที่ตั้งท้องอยู่พี่ๆคิดว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเดาถูกนะคะ อาการที่พบในหมูตั้งท้องนะคะ ที่ชัดเจนเลยก็คือแท้งลูกนั่นเองค่ะ และมาต่อที่วิธีการป้องกันโรคต่อกันเลยนะคะ การป้องกันโรคนะคะทำได้โดย 1. ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเทียมนะคะ ตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ค่ะ 2. ต้องมีการควบคุมโรคอย่างเข้มงวด อาทิเช่นนะคะ การเข้าออกภายในฟาร์ม หรือว่าคอกของตัวเองนะคะ และก่อนเข้าออกภายในฟาร์มนะคะ ต้องอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนเข้าด้วยนะคะ 3. นะคะ มีการกักกันโรคและก็ตรวจสอบโรคนะคะ ในหมูที่เราเอาเข้ามาใหม่ภายในฟาร์มของตัวเองนะคะ 4. นะคะ มีการเลี้ยงดูและก็อาหารที่ดีค่ะ 5. นะคะ การกำจัดสัตว์พาหะ เช่น นกหนูแมลงวันและหมาแมวนะคะ ที่เข้ามาอยู่ภายในฟาร์มของเรานะคะ 6 นะคะ มีการสุขาภิบาลที่ดี หลายๆ คนก็อาจจะงงกับคำนี้นะคะ เอาง่ายๆนะคะ ก็คือ 1-5 ข้อที่ผ่านมานะคะ ก็คือคำนี้แหละค่ะ ขยายให้พี่ๆที่ไม่เข้าใจนะคะ ได้ฟังด้วยนะคะ และก็อย่าลืมทำตามกันนะคะ มาต่อที่การรักษากันค่ะ โรคพิษสุนัขบ้าเทียมนี้นะคะ ไม่มียารักษาโดยเฉพาะนะคะ นอกจากว่าเรานะคะจะรักษาตามอาการเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ หากเราพบหมูมีอาการป่วยเป็นไข้นะคะ เราก็ฉีดยาลดไข้ให้ หรือว่าหมูเรานะคะ แสดงอาการอะไรนะคะ ก็รักษาตามอาการนั้นๆไปนะคะ และนี่นะคะก็คือโรคพิษสุนัขบ้าเทียมในหมูค่ะ อย่าลืมหมั่นสังเกตหมูภายในฟาร์มของตัวเองด้วยนะคะ หากมีการระบาดมานะคะ เราก็จะได้ดูแลและก็ป้องกันได้ทันนะคะ หากพี่ๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้ให้กับมารีด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ